สาม วิธีนะคะ สร้างคุณ เป็นผู้หญิงที่
But I hate doing like laundry on a holiday.
มีเสน่ห์ในสายตาของเขา
Like I feel like I just
ข้อหนึ่งนะคะ
just
คุณ ต้องเป็นผู้หญิงที่มีความร่าเริงสนุกสนานหัวเราะง่าย
I don't want to waste a holiday. Do that when we go back.
เพราะว่า
So did speaking of photos, did they send us something?
เวลา ที่คุณมีโมเมนต์
What did they send us?
No, they put on um on Facebook.
ความสนุกสนานแบบนี้ค่ะ เขาจะจำได้ในทุกๆครั้งที่เขาอยู่กับคุณ
They went to Etna today.
แล้วเขารู้สึกดี รู้สึกสบายใจ ไม่ใช่ว่าคุณมีแต่เรื่องที่ตำหนิติเตียนเขาบ่นนินทาคนนู้นคนนี้อะไรประมาณนี้นั่นคือการที่เราสร้างภาพ ให้เขาจำได้ว่าเราเป็นคนที่มีความสนุกสนาน ร่าเริง
And look at it.
ถ้านึกไม่ออกว่าเราจะต้องเป็นแบบไหน ลองนึกเวลาที่เราอยู่กับเพื่อนสาวของเราอะค่ะ เรามีความสนุกสนานร่าเริงหัวเราะกับเรื่องง่ายๆนะคะ ข้อสอง การที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ลด มาตรฐานในตัว
Yeah, they just went to Mount Etna,
เองอะไรที่
and it's currently
คุณ
active.
เป็นคุณ
It's currently like,
คุณต้องเคารพ
yeah, when did it erupt?
ในสิ่งนั้นไม่ใช่
Like,
A month ago.
ว่า เวลาที่คุณมีความรักแล้วเนี่ย
Yeah. Yeah.
That'll be something good to see.
เขาจะยื่นอะไรให้ก็ได้
So they're up there and you can see them.
แล้วคุณก็ยอมรับในทุกสิ่งทุกอย่างที่เขายื่นให้ไม่ใช่
Kind of cool.
อะไรที่มันมากไป อะไรที่มันเกินขอบเขตในลักษณะที่คุณจะยอมรับได้ คุณต้องไม่ยอมเด็ดขาดนะคะ ข้อสาม คุณต้องรู้จักการที่จะให้รางวัลตอบแทนเขา การตอบแทนเขาไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องตอบแทนเขาด้วยเงินทองสิ่งของนะคะ บางทีเวลาที่เขาทำอะไรให้เรา สิ่งที่เราตอบแทนได้แบบง่ายๆ คือการที่เรา
Like look at that, look at that.
ขอบคุณเขา ขอบคุณกับเหตุการณ์ที่เขาทำให้ ขอบคุณ ว่า
See that thing in New Zealand though?
อะไรที่เขาทำให้เราแล้วเรารู้สึก
What?
ดี
See that boat in New Zealand where the volcano erupted
ลอง ฝึก นิสัยแบบ
Yeah.
and killed people?
นี้นะคะสาม นิสัยที่
Well, even Etna, there was tourists around there when it started going.
คุณ จะทำให้ เขาเนี่ยหลงรักคุณ